สวัสดีญาติโยมพุทธบริษัททุกท่านจะนำท่านไปสู่การ พัฒนาวัดในการที่ เราเห็นอยู่นี้ก็คือการ สร้าง วิหารพระพุทธเมตตาไว้เป็นที่กราบไหว้สักการะ เนื่องจากสถานที่นี้ได้รับเมตตาจากท่านสสประนอมโพคำท่านเป็นที่พึ่งของ คนในแถวอำเภอนี้อำเภอวังน้ำเขียว ท่านเป็นสสมาหลายสมัยที่นั่น ท่านช่วยเหลือสังคมช่วยเหลือพระพุทธศาสนา โดยตลอดที่ชีวิตของท่านที่มีอยู่ เป็นบุคคลที่มองเห็นประโยชน์เพราะฉะนั้นสถานที่ที่กำลังก่อสร้างอยู่นี้ชื่อวัดป่าศิริโพธิ์คำ วัดป่าศิริโพธิ์คำนั้นมีตำนานเป็นอย่างนี้ ภรรยาของท่านสสประนอมชื่อสิริออน แล้วก็ ท่านสสประนอมนามสกุลโพคำ แล้วหลวงพ่อก็เลยสร้าง สร้างวัดชื่อว่าวัดป่าศิริโพธิ์คำ เพื่อเป็นเครื่องจารึกไว้ในแผ่นดินในพระพุทธศาสนา ที่ญาติโยมได้มาสักการะบูชาแล้วจะนึกถึง พระคุณที่ท่านสสประนอมท่านได้ถวายที่เป็น ถวายเป็นพุทธบูชาในสถานที่นี้เพราะฉะนั้นญาติโยมจะมองไปทางโน้น แล้วโยมจะเห็นว่าพวกช่างกำลังเทปูน พวกช่างกำลังเทปูนที่จะสร้างวิหารนี้ให้เป็น สถานที่สักการะบูชา เมื่อสร้างสถานที่นี้เสร็จแล้ว ญาติโยมไหนที่ยังไม่เคยมาก็จะได้มา เยี่ยมชมสถานที่อันนี้ เพราะฉะนั้นความเป็นสิริมงคลนี้ใหญ่หลวงนัก เพื่อความเจริญงอกงามในพระพุทธศาสนาก็ ทำให้เราทุกคนได้ สถานที่พุทธศาสนาอันศักดิ์สิทธิ์อันหนึ่ง ขอโยมพุทธบริษัทที่ได้ชมเล็กๆน้อยๆนี้ก็ มีความเจริญงอกงาม เนื่องจากหลวงพ่อมีความปรารถนาว่าอยากจะอัดเป็นวิดีโอเป็นประวัติศาสตร์ไว้ที่เป็นคลิปสั้นๆสวัสดี สวัสดีญาติโยมพุทธบริษัททั้งหลาย ตอนนี้ทาง ศาลาพุทธเมตตาหรือวิหารพุทธเมตตากำลังจะปูพื้น วันนี้ก็เอาพื้นมาส่ง แล้วเราก็กำลังจะปู นั้นเวลานี้พวกเราอยู่บน วิหารพุทธเมตตา แล้วโยมจะได้เห็นเขาเอาไม้เอาพื้นขึ้น ให้เราได้เห็น นั้นท่านก็ถ่ายวนรอบๆไปอย่างนี้ให้โยมเห็นบรรยากาศด้วย ทำช็อตสั้นๆ สวัสดี ญาติโยมพุทธบริษัททั้งหลาย นี่คือศาลาหรือวิหาร สำหรับประดิษฐานพระพุทธเมตตาไว้ สำหรับคนมา เคารพบูชาทั้งหลาย ใครขึ้นมานี่อยากจะ กราบนมัสการพระพุทธเมตตา ก็มาตรงนี้